วิเคราะห์บอลวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเอลีกฟุตบอลออสเตรเลียนะครับเป็นคู่ระหว่างซิดนีย์ เอฟ ซี ครับเจอกับ เอฟ ซี แมคอาเธอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเนสตาตาจูบิลี่สเตเดียมเตะกันในเวลาบ่ายสามห้านาทีนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านซิดนีย์นะครับอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบสาม ประตูมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนครับส่วนฝั่งแมคอาเธอร์นะครับอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้ว สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบแปด เสียไป สามสิบเอ็ด ประตูมีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่ ห้า ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งซิดนีย์เก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งแล้วก็เป็นแมคอาเธอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้งครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งซิดนีย์นะครับเก็บชัยชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิดนีย์นะครับแพ้กับนิวคาสเซิลเจ็ตไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่ง เอฟ ซี แมคอาเธอร์นะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมคอาเธอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับเมลเบิร์นซิตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านซิดนีย์ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของสตีฟกอริก้ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่มีนะครับก็จะมีผู้เล่นที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นแอนดรูเรดแมนกับอเล็กซ์วิลคิวสันนะครับโดยที่ซิดนีย์ เอฟ ซี จะมีข่าวดีก็ตรงที่จะได้ไรอันแกนแบ็คขวาตัวเก่งถูกปล่อยตัวกับสโมสรเนื่องจาก กับทีมชาติเนี่ยไรอันแกนติดโทษแบนนะครับแต่ว่ากับสโมสรเนี่ยเล่นได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายนะครับเป็นมุตฟาอาร์มินีมิดฟิลด์ตัวเก่งเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้คาดว่ากอริก้ากุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยที่จะมีลูเซโนนาซิงจับคู่กับอดัมเดฟองเดจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้ครับส่วนฝั่งแมคอาเธอร์ เอฟ ซี นะครับภายใต้การคุมทีมของอันเดมิดิซิตนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าทีมเยือนค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวนะครับ คาดว่ามิลสิตกุนซือของทีมจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่จะมีอัปปาโตลอส จานูลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับแล้วก็จะใช้อูริเซตดาวิล่ากับลัสลานโรสเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ซิดนีย์ เอฟ ซี อยู่อันดับที่ หก เนี่ยถ้านับแค่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ถือว่าผลงานก็ค่อนข้างจะดูดีถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับซึ่งผลประกอบการของซิดนีย์ เอฟ ซี จาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับพา win ไป สาม เกม แล้วก็ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งแมคอาเธอร์อันดับที่ ห้า ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมเลยนะครับซึ่งผลประกอบการของฝั่งแมคอาเธอร์เนี่ยพา win ไปแค่เกมเดียว แล้วก็ติดลบไปถึง สี่ เกมนะครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาเรียกได้ว่า ผลงานของแมคอาเธอร์ช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาไม่สู้ดีเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการที่จะพาทำกำไรเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้ rate ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านซิดนีย์ เอฟ ซี ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ดูทรงเนี่ยราคาน่าจะไหลไปถึงครึ่งควบลูกเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นครับคู่นี้ถึงแม้ว่าผลงานบนตารางคะแนนนะครับทีมเยือนอย่างแมคอาเธอร์จะอยู่อันดับที่เหนือกว่าแต่ช่วงหลังครับทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี แมคอาเธอร์ฟอร์มออกทะเลไปไกลเลยนะครับซึ่งไม่ว่าเจอทีมระดับไหนครับแมคอาเธอร์พร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมฉะนั้นเกมวันนี้ rate เปิดมาค่อนข้างจะแพงนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณภาพผู้เล่นของเจ้าบ้านซิดนีย์ เอฟ ซี ถึงแม้ผู้เล่นตัวหลักบางตัวจะติดภารกิจรับใช้ทีมชาติ แต่ขุมกำลังที่มีอยู่ก็น่าจะสู้กับแมคอาเธอร์ได้อย่างสนุกและเชื่อว่าวันนี้ครับทีมเจ้าบ้านซิดนีย์ เอฟ ซี น่าจะเก็บสามแต้มได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ซิดนีย์ เอฟ ซี เฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกเอลีกออสเตรเลียนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างบริสเบนโรเวอร์เจอกับเวลลิงตันโฟนิกนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามมอร์ตันไดอารี่สเตเดียมเตะกันในเวลาบ่ายสามห้านาทีนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านบริสเบนโรอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับแข่งไปแล้ว สิบเจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สิบ เกมยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนครับ ส่วนฝั่งเวลลิงตันโฟนิกนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด แข่งไปแล้ว สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ไป หก เกมยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนครับผลงาน head to head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับบริสเบนโรนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดเสมอกัน สี่ นัด แล้วก็เป็นฝั่งเวลลิงตันโฟนิกครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านบริสเบนโรเก็บชัยชนะมาได้ สี่ นัด แล้วก็แพ้ไป หก เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บริสเบนโรซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บริสเบนโรนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสเทิร์นยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสองครับส่วนฝั่งเวลลิงตันโฟนิกนะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ซึ่ง เกมล่าสุดเป็นเกมที่เวลลิงตันโฟนิกเปิดบ้านเอาชนะเพิร์ท กลอรี่ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบริสเบนโรนะครับความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะเป็นอเล็กพาสันกับคอนเนอร์แชปแมนนะครับโดยที่จะมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนโฮมนะครับโดยที่วันนี้บริสเบนโรจะส่งแม็กคีนเฟเก้ลงเฝ้าเสาแทนนะครับแล้วก็ในลูกวันนี้ครับจะใช้ควนเลสกาโนที่ลงเล่นไปแล้วสิบสี่นัดกดไปห้าประตูจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเวลลิงตันนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยโจชัวโซโตริโอเรโนปิสโคโปออสการ์ฟานฮัตดัมและก็อเล็กซ์กลูเฟอร์นะครับแล้วก็หนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในช่วงนี้ก็จะเป็นทิมเพนนะครับโดยที่ขุมกำลังวันนี้นะครับเวลลิงตันจะส่งเบนเวน ลงล่าตาข่ายคู่กับวอเตอร์ซานโตวานจะล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับเจ้าบ้านบริสเบนโรนะครับนับแค่ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมผลประกอบการของบริสเบนโรจากห้าเกมที่ผ่านมาพา win ไปสองเกมแล้วก็ติดลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งเวลลิงตันทีมเยือนนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งผลประกอบการของเวลลิงตันจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับพา win ไปสามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอแล้วก็ดูทรงแล้วว่าราคาน่าจะไหลไปทางเจ้าบ้านบริสเบนโรน่าจะต่อปอปอเลยนะครับซึ่งจากเรทราคานี้นะครับผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่นะนะครับแต่ว่าถ้าเราไปส่องสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับบริสเบนโรยามเล่นในบ้านถือว่าผลงานก็ไม่ขี้เหร่นะครับจากแปดเกมที่ผ่านมาบริสเบนโรเอาชนะในบ้านได้สี่นัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับส่วนฝั่งเวลลิงตันนะครับการเล่นไปทีมเยือนในฤดูกาลนี้หกนัดที่ผ่านมานะครับไม่เคยเอาชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็เป็นการแพ้ไปห้าเกมจากการเล่นไปทีมเยือนนะครับฉะนั้นจากสถิติตรงนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเวลลิงตันโฟนิกนะครับทีมชุดนี้นะครับมีจุดอ่อนจากการเล่นไปทีมเยือนฉะนั้นครับเกมวันนี้จะเป็นหนึ่งเกมที่ผมมองว่าเจ้าบ้านบริสเบนโรถึงแม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีมากนักแต่การเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งบวกกับทีมเยือนเวลลิงตันโฟนิกเล่นเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับคู่นี้ผลสกอร์น่าจะเอ็นเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บริสเบนโรเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่ศึกเอลีกนะครับก็เป็นคู่ระหว่างเพิร์ทกลอรี่ครับเจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนาม เอช บี เอฟ Park นะครับเตะกันในเวลา ห้าโมงสี่สิบนาทีนะครับในช่วงเย็นนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเพิร์ทกลอรี่อยู่อันดับที่สิบสองรังบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสิบเกมยิงได้สิบสี่เสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่สิบสามคะแนนครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเจ็ตอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอสามแพ้ไปแปดเกมยิงได้สามสิบเสียไปยี่สิบแปดประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้นะครับนับย้อนกลับไปครับสิบนัดหลังสุดเนี่ย เป็นฝั่งเพิร์ทกลอรี่ครับเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดเสมอกันสี่นัดแล้วก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิลเจ็ตครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับของฝั่งเจ้าบ้านเพิร์ทกลอรี่เก็บชัยชนะมาได้หนึ่งนัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหกเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เพิร์ทกลอรี่แพ้ให้กับเวลลิงตันโฟนิกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเจ็ตทีมเยือนนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเจ็ตเปิดบ้านเอาชนะซิดนีย์ เอฟ ซี มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเพิร์ทกลอรี่นะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของบรูโน่เฟอร์นาโรลี่กองหน้าตัวเก่งที่ลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดกดไปเจ็ดประตูนะครับวันนี้ไม่มีชื่อเนื่องจากติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะครับส่วนอีกหนึ่งรายที่จะไม่มีชื่อในวันนี้ก็จะเป็นโอซาม่ามาลิกมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมก็ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นขุมกำลังของเพิร์ทกลอรี่ก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเพิร์ทกลอรี่จะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับตรงกลางนะครับจะมีแบรนดอนโอนิลกับคัลลัมทิมมินเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้แอนดี้โกอาจับคู่กับจิออร์ดาโนคอลี่จะลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลเจ็ตภายใต้การคุมทีมของอาร์เธอร์ปาปาสตามาดิสความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของเบนคันตาลอฟสกี้ที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นขุมกำลังก็อยู่กันครบฟิตพร้อมลงสนามนะครับโดยที่วันนี้นิวคาสเซิลเจ็ตจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตรงกลางตัวสร้างสรรค์เกมสามคนนะครับก็จะมีจอร์แดนโอโดเฮอร์ตี้ดานิเอลเปนย่าแล้วก็โอลิวิเย่บูมานะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอาชีกูดวินจะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเจ้าบ้านเพิร์ทกลอรี่ อยู่บ๊วยของตารางเลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสี่เกมผลประกอบการของฝั่งเพิร์ท กลอรี่จากห้าเกมที่ผ่านมานะครับติดลบทั้งห้าเกมเลยนะครับผมส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเจ็ตอยู่อันดับที่เก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมผลประกอบการของฝั่งนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับจากห้าเกมที่ผ่านมาก็พา win ไปสองเกมติดลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่านิวคาสเซิลเจ็ตผลงานก่อนหน้านี้แพ้มาสามเกมรวดเลยนะครับแต่ว่ามาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องจากสองเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะมาสองเกมรวดแล้วก็รักษา clean sheet ได้ทั้งสองเกมด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้นิวคาสเซิลเจ็ตต้องมาเจอทีมบ๊วยอย่างเพิร์ท กลอรี่ที่สถิติทั้งสองทีมนี้มาเจอกันทีไรนะครับเป็นเพิร์ท กลอรี่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าซึ่ง rate ราคาวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านเพิร์ท กลอรี่ต่ออยู่ที่ปอปอนะครับราคาก็จะสวิงไปตรงราคาเสมอฉะนั้นคู่นี้นะครับแนวโน้มฝั่งทีมเยือนน่าจะดูดีกว่าถึงแม้ว่าผลงานที่เคยเจอกันนะครับเพิร์ท กลอรี่จะทำได้ดีกว่าแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันนะครับฟอร์มแบบ real time เนี่ยเพิร์ท กลอรี่นี่ฟอร์มไม่เอาอ่าวเลยนะครับเรียกได้ว่ากูไม่กลับจริงๆนะครับแล้วก็บวกกับนิวคาสเซิลเจ็ตสองเกมหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดรวดเลยแล้วก็รักษา clean sheet ได้ด้วยเรียกได้ว่าสองเกมที่ผ่านมาสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมเยือนได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเกมวันนี้นะครับทีมเยือนน่าจะมีความฮึกเหิมมากกว่าเจ้าบ้านนะครับคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลเจ็ตเฉือนชนะฟันธงเราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือหรือว่าโซนคอนคาเคฟนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างคอสตาริกาครับเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามนาซิอองนาวเดคอสตาริกาเตะกันในเวลา แปดโมงห้านาทีนะครับเป็นช่วง แปดโมงเช้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านคอสตาริกาอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะหกเสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้สิบเอ็ดเสียไปแปดประตูมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับส่วนฝั่งอเมริกานะครับอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสองเกมยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปแปดประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับก็เป็นการที่ทั้งสองทีมแย่งเข้ารอบกันโดยตรงนะครับผลแพ้ชนะเนี่ยในเกมวันนี้นะครับถ้าหากว่าอเมริกาทำได้เพียงแค่เสมอก็เข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอย่างแน่นอนหรือว่าถ้าอเมริกาจะแพ้นะครับต้องแพ้ไม่เกินหกลูกกลับกันนะครับฝั่งคอสตาริกาถ้าจะเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายคอสตาริกาต้องชนะอเมริกาเกินหกลูกขึ้นไปเลยนะครับฉะนั้นคู่นี้จะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะกดดันของฝั่งคอสตาริกานะครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับเป็นฝั่งคอสตาริกาเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เป็นฝั่งอเมริกาครับเก็บชัยชนะไปได้หกนัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ผมก็จะไปให้ทัศนะและทีเด็ดกันในไลน์นะครับคู่นี้ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามผมได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือหรือว่าโซนคอนคาเคฟนะครับเป็นคู่ระหว่างเม็กซิโกครับเจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโออาสเตกาเตะกันในเวลา แปดโมงห้านาทีเป็นช่วงเวลา แปดโมงเช้าเตะเวลาเท่ากับคู่อเมริกาเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเม็กซิโกอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสองเกมยิงได้สิบห้าเสียไปแปดประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับ ส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์อยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะสองเสมอสี่แพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้แปดประตูเสียไปสิบหกประตูมีอยู่สิบคะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเม็กซิโกครับเก็บชัยชนะไปได้เก้านัดแล้วก็เป็นฝั่งเอลซัลวาดอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาสิบนัดหลังสุดในทุกรายการฝั่งเม็กซิโกเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เม็กซิโกบุกไปเอาชนะฮอนดูรัสมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเอลซัลวาดอร์สิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้หนึ่งนัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหกเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เอลซัลวาดอร์เปิดบ้านแพ้กับคอสตาริกาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านจังโก้เม็กซิโกภายใต้การคุมทีมของเกราโดมาติโนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จังโก้เม็กซิโก ค่อนข้างจะ full team รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดทดแบนไม่มีเลยนะครับ โดยที่วันนี้ครับมาติโนจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีเอ็กตอร์เอเรล่าดิเยโกไลเนสแล้วก็เอลิกกูเตเลสนะครับสามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้อเล็กซิสเบกาลาอูคิมเนสและก็เออร์วิงโลซาโนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอลซัลวาดอร์นะครับภายใต้การคุมทีมของอูโกเปเรสนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ก็ค่อนข้างจะ full team นะครับโดยที่วันนี้อูโกเปเรสจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสามแนวรุกนะครับวันนี้จะใช้เอลิโกเอนันเดสเอริกคาวันโยแล้วก็เควินเลเยสนะครับหน้าเป้าก็จะวางวาคินลิวัสลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่สถานการณ์ลุ้นการเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฝั่งเม็กซิโกยังต้องลุ้นอยู่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอลซัลวาดอร์เนี่ยหมดลุ้นไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านเม็กซิโกเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัด แล้วก็เสมอไป สอง เกม โดยที่ ห้า เกมหลังสุดเม็กซิโกยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ผลประกอบการของเม็กซิโกนะครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาพา win ไป หนึ่ง เกม แล้วก็ติดลบไป สี่ เกม ซึ่งเกมที่ติดลบ สี่ เกมเนี่ยเป็นการติดลบมา สี่ เกมหลังสุดเลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมดูดีนะครับสำหรับเม็กซิโกแต่ว่าผลประกอบการดูไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์นะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ซึ่งผลประกอบการของเอลซัลวาดอร์จาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างจะสวนทางกับฟอร์มการเล่นนะนะครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาเอลซัลวาดอร์พา win ไป สาม เกม แล้วก็ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตดีๆนะครับทั้ง สอง ทีมนะครับเม็กซิโกฟอร์มดี แต่ว่าผลประกอบการไม่ดีนะครับ ส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์ ฟอร์มไม่ดีแต่ว่าผลประกอบการถือว่าดูดีกว่านะครับ ซึ่ง rate ราคาวันนี้เปิดมาที่เม็กซิโกต่ออยู่ที่ สอง ลูก แล้วก็คาดว่าน่าจะไหลไปถึง สอง ลูกควบด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับภาพรวมเนี่ยเม็กซิโกดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็แรงจูงใจของเม็กซิโกนะครับ เกมวันนี้เป้าหมายของเม็กซิโกต้องชนะสถานเดียวเพื่อที่จะการันตีเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเม็กซิโกไม่น่าจะพลาดนะครับ แต่มีแต่นะครับ เพราะว่า เราไปส่องสถิติผลประกอบการของเม็กซิโกนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเม็กซิโกจะเล่นแค่หวังผลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเกมนี้ถึงแม้จะเจอกับเอลซัลวาดอร์ที่ตกรอบไปแล้วเนี่ยเม็กซิโกเองก็จะเล่นแค่ประคองตัวนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเล่นเปลืองตัวแล้ว แต่ว่าจะแค่หวังผลแค่ผลสกอร์ผลแพ้ชนะเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราไปดูสถิติของเอลซัลวาดอร์อย่างที่บอกนะครับ พา win ไปถึง สาม เกมจาก ห้า เกมเนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าดูเลยนะครับ เม็กซิโกนะครับเวลาเจอกับเอลซัลวาดอร์เนี่ยถึงแม้คุณภาพทีมจะแตกต่างกัน แต่ว่าเม็กซิโกไม่เคยเอาชนะ เอลซัลวาดอร์เกิน สอง ลูกมา สี่ เกมแล้วนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่เอลซัลวาดอร์แพ้เกิน สาม ลูกก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ นอกนั้นเนี่ยแพ้แค่ สอง ลูก สอง ลูก หนึ่ง ลูก แล้วก็ สอง ลูกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสถิติตรงนี้เม็กซิโกก็จะหวังแค่เอาชนะอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นคู่นี้ จาก rate ที่เปิดมา สอง ลูกอาจจะไหลไปถึง สอง ลูกควบด้วยซ้ำนะครับ คู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ทีมรองอย่างเอลซัลวาดอร์ผมมองว่าน่าจะแพ้นะฮะแต่ว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับห้าคู่นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับซิดนีย์กับแมคอาเธอร์คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ซิดนีย์คู่ที่สองครับบริสเบนโรกับเวลลิงตันคู่นี้ผมเลือกวางไปที่บริสเบนคู่ที่สามครับเพิร์ท กลอรี่กับนิวคาสเซิลผมเลือกรองไปที่นิวคาสเซิลคู่ที่สี่ครับคอสตาริกากับสหรัฐอเมริกาคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่ห้าครับเม็กซิโกกับเอลซัลวาดอร์คู่นี้ผมเลือกรองไปที่เอลซัลวาดอร์แพ้ไม่ขาด กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทรรศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ